สวัสดียามเช้านะคะทุกท่าน เช้านี้ฝนตกค่ะ แม่หนูนากำลังจะไปหาน้องหมานะคะ โอ้ยคิดถึงเด็กน้อยจังเลย เด็กหมาจรเป็นยังไงบ้างเนาะฝนตกทั้งคืนเลย เพิ่งเกิดได้หนึ่งเดือนกว่าๆโอ้ยเนาะ สงสารชีวิตน้องหมานะคะ ไปดูก่อนนะคะ เอ้ยดำน้อย เป็นยังไงบ้างลูกฝนตก วิ่งตรงเนี้ยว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 มาหาแม่แล้วลูก มาฟ้องแม่นี่ฮะมาฟ้องอะไรแม่นี่มาฟ้องอะไรแม่ลูกมาฟ้องอะไรแม่มาฟ้องอะไรแม่หนูนาวะฝนตกเหรอลูกเปียกมัดยอดเลยเหรอ ไม่เข้าไปนอนกับลูกเหรอลูก ดำน้อยหมาแม่ลูกอ่อนทุ่งหญ้าริมทะเลประเทศมาเลเซียลูกของแม่ดำ ดำน้อยเอ้ย ดำน้อยเอ้ยเอ้ยมารับแม่เปียกมัดยอดหลังเปียกมัดยอด ดำน้อยก็ดำน้อยดำน้อยไปหาลูกดีกว่าปะลูกปะวันนี้แม่มีธุระต้องไปธุระแต่เช้า อ้ายได้ค่ะแม่ได้ค่ะ ดำน้อยเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยให้แม่ใกล้หน่อยก็ไม่ได้ ไปเราไปหาน้องๆกันปะไปลูกๆกันเร็ว ดำน้อยนำทางลูกเร็ววิ่งแต่แนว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 ไปไปลูกปะปะเอ้ยสงสารดำน้อยจังเลย ทำไมเกิดมาน่าสงสารอย่างนี้ดำน้อย ฝนตกทั้งคืนเลยลูกแม่ก็เป็นห่วงอยู่ แม่เป็นห่วงดำน้อยกับลูกๆอยู่ แต่ก็ยังดีแม่หนูนาทำบ้านไว้ให้แล้วมามามาไปทางไม่ทางโน้นน่ะนะฮะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาทางนี้ลูกอยู่ทางนี้ดำน้อย มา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  โอ้ แม่หนูนาลุยน้ำไปหาลูกๆของดำน้อย มาเร็วมาเร็ว มาเร็วดำน้อยเอ้ยโอ้ยพอดีเลย น้ำขังเยอะๆอย่างนี้เอาไว้ล้างรองเท้านะคะ มามาอีหลามาเร็วโอ้โหสู อีแม่ก็ยิลิโตนแท้นี่แม่ อายุยืนๆเด้อลูกเด้อเลี้ยงลูกนะให้แม่จับน้ำแน่แม่สิได้ไปเฮ็ดมัน ดำหน่อยนี่ บ่ให้อีแม่จับเลยไปแล้วนำทางแล้วนะคะไก่ปลาก็เยอะนะคะไก่ประมาณยี่สิบตัวได้อยู่นะคะ อ้าวทางโน้นก็มีเชียร์โอ้โห มาแต่เช้าเลยวันนี้ ชมรมแดนแอโรบิกนะคะโอ้โหจัดเต็มเลยวันนี้ สาวๆ จะเอาลูกหมาไปเลี้ยงให้ด้วยได้ไหมเนาะจะช่วยกันเลี้ยงไหมเนาะ แต่ก็มีมาลายูด้วยนะคะ อาจจะไม่เลี้ยงเนาะสาวก็สาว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 มีทั้งคนเชื้อจีนแล้วก็มาลายูนะคะ คนแดนแอโรบิกอยู่ที่ซอยนี้แหละนะคะ แปดเก้าซอยสิบนะคะเป็นประจำ ฝนตกเด็กหมาอยู่อย่างไรเนาะ โอ้โหดำน้อยกินน้ำใหญ่เลย นี่ค่ะน้องๆก็กินน้ำตามธรรมชาตินะคะ หน้าดำดำน้อยเปรี้ยวซ่า แดงน้อยนะหัวแพ้แม่ดำ กินน้ำตามธรรมชาติปะลูกปะ โน่นนะคะไก่ป่า ไก่ป่าหลายตัวเลยนะคะประมาณเกือบยี่สิบได้ถ้าหนูนานับนับไม่ผิดเนาะ มีเยอะแยะเลยนะคะไก่ทุ่งหญ้าจับไม่ได้ มาก็ไล่ไม่ทัน ต้านหางสั้น น้ำตาลหางยาว เอาพริกไปด้วยนะคะ ตึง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 เฮ้เฮ้เย่เย่ เย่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 ตึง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 มาใครจะมาเลยงานตัวอีก มาเร็ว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  มาดำมาลูกมาเด็กหญิงดำ หญิงดำกับเด็กชายดำ เย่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 ตึงตึงเด็กชายดำครับเด็กหญิงดำค่ะ เย่ดีเย่ดีเย่ดีเย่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  ชายดำกับเด็กหญิงดำค่ะ เอ้าสองสาวนี่พ่ได้ไปอยู่นี่ อีหลายจากอีแม่อุ้มกินตัวนี้ เด็กหญิงน้ำตาลหางสั้นค่ะยังไม่มีชื่อนะคะ ยี่ยี่น้ำตาลหางยาวค่ะ ยังไม่มีชื่อนะคะ เด็กหญิงดำกับเด็กชายดำก็ยังไม่มีชื่อนะคะ เย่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 สี่ตัวมาลูกมาสี่ตัวไอ้โบโบมันมีชื่อตัวเดียว ไปไปเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้องน่ารักน่ารักน่ารักมาน่ารักมาน่ารักเข้ากล้องอีเมเด็ดเข้าให้ โบโบมาแม่ โบเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวบะหมี่โบโบ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โบโบมาแม่ลูกโบโบ โบอยู่ในบ้านไม่ยอมออกมาจ้า โบโบเอ้ยมาเด้อโบโบเอ้ยไปกินข้าวแล้วนี่หมูเขากินยิงยางยิงยางอยู่นี่ ไหวไหมเนี่ย แม่ดำหิวแล้วแม่ดำ คุณหูคุณหูแม่ดำหิวแล้วแม่ดำจะมาแล้ว แม่ดำหิวแล้วกาก็หิวแม่ดำก็หิว หาแม่ดำอืม น่ารักเลยค่ะเด็กน้อยตัวนี้มันชอบหาแม่ดำ เอาแม่ดำกินลูก กินด้วยกันกับลูกนะลูกนะ กินด้วยกันลูกกินด้วยกัน กินด้วยกันลูกกินด้วยกัน โบโบมาโบโบ โบยังไม่มากินเลยเดี๋ยวแม่เป่งน้ำให้ โบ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  แม่จะเป่งน้ำให้นะ โอ้ยดำน้อยกลัวไม่มากินข้าวเลย วางไว้ให้ดำน้อยมากินข้าวนะลูกก็มาตามกินนม น้ำมันถังพลาสติกหลังคาบ้านดูนะคะ ทำให้น้ำมันไหลนะคะ น้ำมันขังเลยลูกน้ำมันขังเลยเอ้าอีพนายกับเข้าบ้านติดิเฮ้คือว่าไปกินนมแม่ดำนี่ฮะ อีพนายเอ้ยอีพนายเข้าบ้านมาบัวบัวมันนอนแล้วพุ่นน่ะ <laughs> มาแม่ มากินนมแม่ดำแม่ มากินข้าวแม่เร็วๆนอนอยู่ในบ้านพุ่นละพุ่นอยู่บ้านกองพุ่น อืมอยู่ในบ้านกองพุ่นบักลามากินนมแม่ดำแม่มะฮะ อีแม่ดำมาแล้ว กินข้าวดำกินข้าวลูกเร็ว ดำน้อยดำน้อยกินข้าวเลยลูกอืมลูกก็กินนมไป ตาลหางสั้นตาลหางยาวแล้วก็เจ้าเด็กหญิงดำนะคะ กินนมแม่ไป